วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ กับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเคยๆนะจ๊ะ อ่ะ จะเป็นยังไง วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ด5บาท คือเริ่มเกมมาก็เอาเลยเหรอ ทุกคนอะไรก่อน เปิดเกมมาก็คือไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ลงที่เบท5บาททุกคน น้องแตกเลย ไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ มาถึงก็เอาเลย ทุกคน เบท5บาท ยอดอาจจะไม่หนักมาก แต่ก็แตกเยอะอะดูดิ คือถ้าเราลงเบ็ดน้อย เวลาแตกมามันก็จะประมาณนี้แหละ 2 บาท 3 บาท 7 บาท 10 บาท อะไรประมาณเนี้ย มันจะไม่ได้มากไปกว่านี้นะ นอกจากจะแตกแบบเนี้ย แตกแบบต่อเนื่องแล้วก็คูณหนักอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะได้หลักร้อยเห็นไหม เริ่มต้นมาก็คือเอาเลย เอาแบบไม่ได้ตั้งตัวทุกคน <laughs> มือลั่นแล้วก็มันไปเลยจ้า แล้วก็แตกแบบไม่รออะไรเลยจ้า เฮ้ยทุกคนคือดี อ่ะ ยังไง อ่ะ มาปรับเป็น 10 บาทนะทุกคน ไป ไปต่อจ้า เฮ้ยน้องก็แตกเยอะอยู่นะ ยังไง ถือว่าเขาแตกให้เราบ่อยมาก แล้วก็แตกแบบต่อเนื่องทุกคน เห็นไหม จึงจ้า คือน้องแตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้า แตกแบบ หนักๆอ่ะ แตกทั้งแผงอ่ะ ทุกคน อะไรก่อน เทหมดหน้าตักทุกคน สู้มากจ้า ดู คือวันนี้ก็คือแบบ มาแบบ เยอะอะทุกคน แตกแบบต่อเนื่องแบบเยอะจัดหนักจัดเต็มมาก ถ้าเราลงเบ็ดเยอะนะ รับรองมันจะหนักมาก เชื่อสักครั้งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือแบบแตกไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยจ้า อ่ะ ปรับเบสจ้า 50 ไปเลยสิคะ มา อันนี้ก็คือปานกลางนะ 50 มาดูกันนะว่ามันจะหนักขนาดไหนทุกคน แต่น้องเขาแตกอีกแล้วเห็นไหม คือวันนี้มาแบบมาบ่อยมาก มาอีกแล้ว ดูเอาเถอะ แล้วก็ free spin ไปเลยสิจ๊ะ มาลุ้นกันนะว่าใน free spin เนี่ยมันจะแตกโหดไหม แต่วันนี้ก็คือแบบ มันดีอะทุกคน ไปต่อเรื่อยๆ มันไม่ได้มีเทคนิคหรือวิธีการอยู่ที่เกมล้วนๆเลยนะทุกคนจริงๆ ถ้าเขาจะมาก็คือเขาก็มาเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ เดี๋ยวรอบหน้านะ จะต้องมีสักรอบอะที่จะทำแบบ ที่จะมาเล่นให้เห็นไปเลยว่าแบบ มันมีอันที่เราอะไม่ได้ก็มีทุกคน แต่อันนี้ก็คือได้แบบ ไม่หวาดไม่หวั่นนะจ๊ะ เห็นไหม เฮ้ย อะไรก่อน วันนี้ก็คือมาดีมาก เริ่มต้นมาก็ดีเลย อ่ะ อันนี้ถือว่าแตกจริงจัง ไปไปไป ไปไปไป ทุกคนเอ้ย ยังไม่ทันได้ถึงครึ่งเลยนะ เหลืออีก 7 รอบอะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือยอดแบบทะลุทะลวงไปแล้วจ้า อ่ะ ไปต่ออะไรยังไงต่อ มาไหม จะมาอีกไหม ไม่มา ถือว่า เราเกินคุ้มแล้วนะ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะไปให้สุด มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะต้องแบบไปให้มันถึงจุดสูงสุดอะทุกคน อ่ะ มาปรับกันหน่อย 200ไปเลยจ้ะแม่ โอ้ย จุกๆไปเลยจ้ะ แต่มันก็มีความเสี่ยงนะทุกคนว่า มันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ แล้วมันก็กินเราหนักอยู่นะ 200อ่ะทุกคน รอบละ200แต่เราจะได้คืนมาเท่าไหร่ก่อน ทุกคนมาแล้วจ้า ต่อเนื่องไปเลยสิจ้า ทุกคน ทุกคน คูณ คูณ ดู มาทั้งหน้าตักมาทั้งแผงอะ คูณเท่าไหร่ มันจะจบที่คูณ คูณ7ไปเลยสิจ้า ยังไง จะมาไหม ไม่มานะทุกคน จึ้งมากแม่ โอ้โห ทุกคน การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แต่เราเสี่ยงที่จะได้หรือว่าไม่ได้ แต่เราได้นะทุกคน มันดี อ่ะ ไปต่อจ้า คือรอบแบบตั้งแต่เริ่มเกมมันเนี่ย คือเขาจะมาแบบทั้งหน้าตักมาทั้งแผงอะ เขาจะแตกทั้งแผงอะ ดูเอาเถอะ อ่ะ จะมาไหม สักหนึ่ง เฮ้ย ทุกคน มา มาแล้วจ้า อ่ะ คูณ ต่อเนื่องไปเลยสิจ๊ะ ยังไม่หยุด ทุกคนดูสิ น้องก็ยังไม่หยุด ยังไง มีต่อ คูณจะหยุดที่เท่าไหร่เอ่ย 7ไปละ อ่ะ เท่าไหร่ 8ทุกคน มาทั้งแผงอะ ดู คูณ10แม่เจ้า แล้วก็ได้ free spin อีกจ้า เฮ้ย คือวันนี้ก็คือเป็นวันของเราทุกคน ถ้าน้องเขาจะไม่มาก็คือไม่มานะจ๊ะ น้องก็จะกินเราราบอะทุกคน มาลุ้นกัน free spin bet 200 หนัก มันจะหนักขนาดไหน เล่นอย่างนี้ได้สัก10รอบคงจะเจ๊งอะมั้ง แต่เราต้องเทหมดหน้าตักอะทุกคน เราถึงจะทำให้เขาเจ๊งได้หรือเปล่า <laughs> เนี่ยเห็นไหม แต่วันนี้คือวันอะไรก่อน มันดีมากอะ คือเขาจะมาทั้งแผงอะทุกคนดูดิ แล้วก็คูณหนักหน่วงไปเลย เห็นไหม มาอีกอะ อันนี้เราไป free spin ยังไม่ถึงครึ่งนะทุกคน ดู เหลืออีก7รอบอะ เรากำลังมาได้แค่3เอง คือยอดนี้ทะลุทะลวงออกนอกโลกไปแล้วจ้ะ เกินเบอร์ไปแล้วแม่ อะยังไง จุกๆไหม ทุกคนเอ้ย มันฉุดไม่อยู่แล้วจ้ะ คือมาแบบเรื่อยๆอ่ะ คูณดีงามพระราม8โหดมากแม่ ถ้าเราไม่มีคูณนี้ มันก็จะไม่ถึงเยอะขนาดนี้นะ คูณนี่ก็คือช่วยเราได้เยอะมากๆมากแบบมากมากมากอะทุกคน ดูเถอะ900คูณ16สุดมันจึงสุด สุดไม่มีอะไรสุดไปกว่านี้แล้ว เหลืออีก6รอบนะจ๊ะยังไม่จบ มาดูกันรอบเนี้ย เราจะหลุดโลกไปขนาดไหนทุกคน ไม่ค่อยได้ลงเบ็ดแบบสูงๆอะไรขนาดนี้อ่ะ เพราะว่าเราก็กลัวไง มันเสี่ยงนะทุกคน แต่ถ้ามันได้มามันก็เกินคุ้มจ้ะ แต่นานๆทีนะ จะตลอดไปก็คงไม่ได้อะจ้ะ เจ๊งบอกเลย เพราะว่าบางวันมันก็ดูดแบบดูดไปหมดอะหมดหน้าตักอะทุกคน วันนี้วันของเรา นี่แหละ มาดูนะ ว่ารอบนี้มันจะปิดจบ ที่ยอดเท่าไหร่ สูงสุดอะ แล้วไม่นึกถึงว่าถ้าเราเลือกเบ็ดสูงมากอะสูงกว่า200แล้วจ๊ะ มันจะขนาดไหนทุกคนคิดดู บางครั้งอะการลงเบ็ดเล่นแบบ มันมีผลมากๆเลยนะ เพราะว่า ลงน้อยอะเราจะเอาหลักแสนก็ไม่ได้ถูกต้องปะ มันก็ต้อง ลงเพิ่มไปตามลำดับทุกคนอ่ะปิดจบ ของ free spin รอบนี้ทุกคน ยอดมันคือทะลุทะลวง หนักหน่วงมากมาย ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือสล็อต PG ของค่ายเว็บ 1ufabet จ้ะ ส่วนลิงก์ก็คืออยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะ อ่ะ วันนี้ก็มาแนะนำเกมให้มันได้เห็นว่าวันนี้จะแตกหรือว่าไม่แตกแต่เขาแตกนะจ๊ะ ของค่ายนี้เว็บนี้ก็คือดีเลยนะ ก็คือแตกจริงอะไรจริงตามที่เห็นนะจ๊ะ แล้วก็มาฝากที่ช่องกันอีกสักรอบนะชาล็อตสล็อตนะทุกคน ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆนะคะ ไว้มาลุ้นกันรอบหน้านะ ถ้าเรามาเทหมดหน้าตักอาจจะเป็นยังไง หรือว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ไว้มาเจอกันรอบหน้านะทุกคน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแหละ บ๊ายบาย